สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับครูนุ่นอีกแล้วนะคะในวิชานาฏศิลป์นะคะ ก่อนอื่นนะคะต้นคลิปของครูนะคะครูจะขอมาเฉลยคำตอบหรือการบ้านที่ครูให้ไปเมื่อท้ายชั่วโมงที่แล้วคำถามของครูก็คือ ท่านาฏยศัพท์ที่ครูสอนไปเป็นท่าจีบมีจีบอะไรบ้าง อ่านักเรียนหลายคนนะคะครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยดูคลิปของครูและสามารถตอบคำถามครูได้หรือถ้านักเรียนยังนึกไม่ออกนะคะให้นักเรียนเนี่ยไปเอาสมุดที่เรียนจดมานะคะแล้วก็มากางดูซิว่าคำตอบเนี่ยตรงกับที่ครูได้สอนไปหรือเปล่าคำถามของครูนะคะ ครูได้สอน เรื่องนาฏยศัพท์ในการจีบ มีด้วยกันห้าจีบ ในห้าจีบมีจีบอะไรบ้าง เอาละค่ะครูจะมาเฉลยเลยนะคะ การจีบนะคะในท่านาฏยศัพท์ของครูนะคะท่าที่ครูสอนไปมีด้วยกันห้าจีบจีบแรกคือ จีบหงาย จีบที่สองคือ จีบคว่ำ จีบที่สามคือ จีบปรกหน้า จีบที่สี่คือ จีบปรกข้าง และจีบสุดท้ายจีบที่ห้าคือ จีบส่งหลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบก็คือ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง และจีบส่งหลังนั่นเอง นะคะครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนสามารถตอบคำถามที่ครูได้ให้ไปตอบได้และต้องตอบได้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สาม นาฏยศัพท์พื้นฐานที่นักเรียนจะต้องรู้ ก็คือนาฏยศัพท์ในท่า ตั้งวง อ่าการตั้งวงไม่ใช่การนั่งหลายๆคนล้อมวงหันหน้าเข้าหากันไม่ใช่นะคะแต่การตั้งวงในภาษานาฏศิลป์ก็คือการที่นักเรียน ใช้นิ้วชี้กลางนางก้อยบีบเข้าหากันหรือว่ารวมกันเก็บนิ้วโป้งเข้าหาฝ่ามือนี่คือการเอ่อการตั้งวงนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ชี้กลางนางก้อย เข้าหากัน เก็บนิ้วโป้งเข้าหาฝ่ามือ ถ้าจะให้สวยงามนะคะนักเรียนจะต้อง ดึง นิ้วนะคะเข้าหาลำตัวหรือ เขาเรียกว่าดึงข้อมือเนี่ยเข้าหาลำตัวนี่คือการตั้งวงที่สวยงาม นะคะนักเรียนตั้งได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะเพราะการตั้งวงของเราเราไม่ได้มีการวอร์มมาก่อนเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่จำเป็นต้องทำอ่อนช้อยแต่นักเรียนต้องทำถูกต้อง ถ้าตั้งวงที่ครูจะมาสอนในวันนี้จะมีด้วยกัน ห้าตั้งวง เหมือนกับจีบเลย นะคะห้าตั้งวงในที่นี้มีอะไรบ้าง ท่าที่หนึ่ง ตั้งวงบน ถ้าเป็นผู้ชายก็ตั้งวงบนตัวพระจะสูงระดับแง่ศีรษะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียน ทำจะต้องพูดด้วยนะคะเช่น ตั้งวงบนตัวพระสูงระดับแง่ศีรษะ ตั้งวงบนตัวนางสูงระดับปลายคิ้ว ตั้งวงกลางสูงระดับไหล่ ตั้งวงล่างสูงระดับหน้าท้อง และตั้งวงหน้าสูงระดับใบหน้า อ่า ตอนนี้ครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะปฏิบัติตามครูเลยค่ะนักเรียนทุกๆคนยืนขึ้นนะคะยืนขึ้นเสร็จแล้ว สูดหายใจเข้าลึกๆเลยนะคะ ทำท่าตั้งวงก่อนโดยการ ชี้กลางนางก้อยติดกัน เก็บนิ้วโป้งเข้าหาฝ่ามือ ตั้งวงบนตัวพระสูงระดับแง่ศีรษะ ตั้งวงบนตัวนางสูงระดับปลายคิ้ว ตั้งวงกลาง สูงระดับไหล่ ตั้งวงล่างสูงระดับหน้าท้อง และตั้งวงหน้าสูงระดับใบหน้า และต่อจากนี้นะคะครูนุ่นจะทำท่านาฏยศัพท์ในการจีบทั้งห้าจีบและท่านาฏยศัพท์ในการตั้งวงทั้งห้าตั้งวงทำพร้อมกันเพื่อทำความเข้าใจถ้านักเรียนอยากเข้าใจไปพร้อมๆกับครูนะคะนักเรียนก็ปฏิบัติตามครูได้เลยค่ะ เอาละนะคะ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง จีบส่งหลัง ตั้งวงบนตัวพระ สูงระดับแง่ศีรษะ ตั้งวงบนตัวนาง สูงระดับปลายคิ้ว ตั้งวงกลาง สูงระดับไหล่ ตั้งวงล่าง สูงระดับหน้าท้อง ตั้งวงหน้า สูงระดับใบหน้า เป็นยังไงคะ การเรียนท่านาฏยศัพท์ง่ายๆพื้นฐานของครูตอนนี้นักเรียนช่วงชั้นที่สองนะคะ ได้ไปทั้งหมด สอง ลักษณะแล้วคือการจีบและการตั้งวง ในสองลักษณะจะมีด้วยกันสิบท่า ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยทำความเข้าใจแล้วเราก็ปฏิบัติตามไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนจะได้รู้ว่าการปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ง่ายๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นศัพท์ส่วนหนึ่งของการใช้ในวิชานาฏศิลป์เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาทวนกันนะคะ โดยนาฏยศัพท์การจีบและนาฏยศัพท์การตั้งวงสิบท่าทำไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่ครูจะให้คำถามท้ายชั่วโมง อ่ะ นักเรียนทั้งหมด ยืนตัวตรงเลยนะคะ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง และจีบส่งหลัง ตั้งวงบนตัวพระสูงระดับแง่ศีรษะ ตั้งวงบนตัวนางสูงระดับปลายคิ้ว ตั้งวงกลางสูงระดับไหล่ ตั้งวงล่างสูงระดับหน้าท้อง และตั้งวงหน้าสูงระดับใบหน้า นักเรียนหลายๆคนนะคะสามารถปฏิบัติตามครูได้แล้วนะคะ และท้ายคลิปในวันนี้นะคะ ครูขอให้นักเรียนได้ทำการบ้านเพื่อต้นชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียนจะได้มาส่งครูได้ และเข้าใจในบทเรียนที่ครูได้สอนไปนะคะสำหรับคำถามท้ายชั่วโมงในวันนี้ ครูจะถามว่า ถ้าตั้งวงบน ถ้าตั้งวงบน ระหว่างตัวพระกับตัวนาง ต่างกันอย่างไร ถ้าตั้งวงบน ระหว่างตัวพระและตัวนาง แตกต่างกันอย่างไร นี่คือคำถามนะคะ เดี๋ยวต้นชั่วโมงหน้าเนี่ยครูนุ่นจะมาเฉลยนะคะ ว่าระหว่างตั้งวงบนของตัวพระและก็ตัวนางเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง นะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชานาฏศิลป์ของครูนะคะ ก็ให้นักเรียนทำความเข้าใจก่อนแค่นี้นะคะ ปฏิบัติไปพร้อมๆกันแค่นี้เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเนี่ยครูนุ่นจะมีอะไรมาสอนให้นักเรียนติดตามกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีของครูนะคะ นักเรียนอยู่บ้านอย่านอกจาก จะทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วคะแล้วนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยการทานน้ำเปล่านะคะ มีส่วนสำคัญมีส่วนจำเป็นนะคะครูขอให้นักเรียนเนี่ยทานน้ำเปล่าเยอะๆเลยนะคะครูไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์น้ำนะคะ น้ำอะไรก็ได้ที่เป็นน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ทานเยอะๆนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะได้ล้างชะล้างสารพิษไปด้วยนะคะ แล้วก็น้ำอัดลม น้ำที่มีส่วนผสมของน้ำตาลต้องทานน้อยๆนะคะ เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะคะ และเวลาไปไหนสิ่งที่สำคัญนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยคือการ สวมแมสปิดปาก แบบนี้ นะคะ แล้วเวลาออกไปไหนเหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนพกอันนี้นะคะพกแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะคะ เราจะได้ปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีของคุณครูโรงเรียนประถมสาธิตทุกคนเลยนะคะ เอาเป็นว่าชั่วโมงต่อไปครูนุ่นมีอะไรจะมาสอนนะคะ ในโลกออนไลน์แบบนี้นะคะ เราก็มาเจอการเรียนออนไลน์ในชั่วโมงต่อไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ครูนุ่นและวิชานาฏศิลป์นะคะ ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ